รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
ร่วมเดินทางไปกับกรม ส่งเสริมการเกษตร ไปทุกแดนและทุกเขตเพื่อเกษตรกรไทยทุกคนใต้ท้องฟ้าสีฟ้าคลามคือนิยามแห่งความหวัง ชาวนาไร่รวมพลังสร้างความมั่นคงให้สังคมไทย รู้เพิ่มเติมเสริมคุณค่าเพื่อความก้าวหน้าของเกษตรกรไทยกรมส่งเสริมการเกษตรก้าวไกลทำแผ่นดินไทยให้เป็น
สวัสดีค่ะคุณผู้ชมคะต้อนรับเข้าสู่รายการรู้เพิ่มเติมค่าเกษตรกับกรมส่งเสริมการเกษตร วาไรตี้เกษตรที่มีสาระความรู้มาฝากคุณผู้ชมและพี่น้องเกษตรกรเช่นเคยค่ะคุณผู้ชมคะในช่วง สองถึงสาม ปีที่ผ่านมานี้นะคะสถานการณ์การระบาดของแมลงศัตรูมะพร้าวนั้นเป็นไปอย่างรุนแรงมากขึ้นค่ะทำให้ผลผลิตมะพร้าวของพี่น้องเกษตรกรนั้นลดลงอย่างมากค่ะแม้ว่าจะทำให้ราคาผลผลิตมะพร้าวนั้นสูงขึ้นแต่จากผลผลิตที่ลดลงก็ทำให้พี่น้องเกษตรกรในบ้านเรามีรายได้ที่ลดลงตามไปด้วยค่ะและแน่นอนว่าถ้าหากปล่อยให้ปัญหานี้กินระยะเวลายาวนานออกไปก็จะส่งผลกระทบต่อรายได้ของพี่น้องเกษตรกรในระยะยาวค่ะเพราะฉะนั้นในวันนี้นะคะกรมส่งเสริมการเกษตรได้เตรียมแนวทางแล้วก็วิธีการต่างๆเพื่อใช้ป้องกันและกำจัดแมลงศัตรูมะพร้าวรายละเอียดและวิธีการต่างๆจะมีอะไรบ้างเดี๋ยวเรากลับมาพูดคุยกันในช่วงคุยกับคนเกษตรค่ะ
มะสัง ไม้ดัดอีกหนึ่งผลผลิตทางการเกษตรที่สร้างงานสร้างรายได้ให้กับพี่น้องเกษตรกร ติดตามได้ในช่วงเกษตรสร้างงาน กรมส่งเสริมการเกษตร มิตรแท้เกษตรกร มีวิธีควบคุมศัตรูมะพร้าวด้วยชีววิธีมาแนะนำแก่พี่น้องเกษตรกรครับ ซึ่งจะมีวิธีการอย่างไร และจะสามารถควบคุมศัตรูมะพร้าวได้มากน้อยแค่ไหน ไปฟังรายละเอียดได้ในช่วง คุยกับคนเกษตรครับ เรายังอยู่กันที่จังหวัดหนองบัวลำพูกับพี่วัชนีกันนะครับ ในสัปดาห์นี้มาดูบทสรุปของเรื่องจะเป็นอย่างไรไปติดตามในช่วงเกษตรสร้างคน กิจกรรมและเรื่องราวของวงการเกษตรไทยมีความคืบหน้าอย่างไร ไปติดตามในช่วงเกษตรฮอตนิวส์ สัปดาห์นี้ใครจะเป็นผู้โชคดีติดตามได้ในช่วงถามตอบรอบรู้ครับ
คุณผู้ชมคะตอนนี้แนนกำลังลองทำไม้ดัดมะสังอยู่นะคะซึ่งถือว่าเป็นงานอดิเรกที่เพิ่งจะลองทำมาไม่นานนี้เองค่ะจริงๆแล้วไม้ดัดมะสังหลายๆคนอาจจะยังไม่ค่อยคุ้นหูสักเท่าไหร่นะคะแต่ว่าถ้าเป็นเซียนต้นไม้รับรองว่าต้องรู้จักเป็นอย่างดีแน่นอนค่ะเพราะว่าทุกวันนี้นะคะไม้ดัดมะสังถือว่าเป็นแหล่งสร้างงานสร้างรายได้ให้กับพี่น้องเกษตรกรได้เป็นอย่างดีค่ะแต่กว่าจะออกมาเป็นไม้ดัดมะสังที่มีความสวยงามแบบนี้จะต้องทำอย่างไรบ้างเดี๋ยวตามทีมงานแนนไปดูเลยนะคะเขาลงพื้นที่ไปยังแหล่งผลิตที่จังหวัดปราจีนบุรีค่ะ
สวัสดีครับพี่หอมครับ
สวัสดีครับอ่ากำลังรออยู่พอดีเลย
เขามีข้อดียังไงครับเราเราถึงเอาเขามาดัดแล้วลงกระถางอย่างนี้
คือมะสังเนี่ยมันก็เป็นหนึ่งในไม้ที่ที่นิยมทำเป็นมะสังดัดเนื่องจากว่า ลำต้นเขาเนี่ยมีความอ่อนแล้วก็สามารถที่จะดัดแปลงให้มันเป็นรูปร่างตามที่เราต้องการก็ได้มันก็เหมาะสำหรับที่จะไปเป็นของฝากของฝัน ในยามเทศกาลต่างๆ
มีลักษณะความแตกต่างระหว่างบอนไซกับมะสังอย่างเงี้ย
บอนไซก็คือการทำต้นไม้ใหญ่เรามาย่อให้เล็กลงแต่ว่ามะสังเนี่ยเราจะใช้ใช้ต้นเล็กแล้วก็ดัดรูปร่างให้มันเป็นตามจินตนาการที่เราต้องการ
พี่หอมครับกรมส่งเสริมการเกษตรได้เข้ามาช่วยเหลือเกษตรกรในการปลูกแล้วก็ดัดมะสังตรงนี้ยังไงบ้างครับ
คือกรมเสริมเนี่ยสามารถที่จะเป็นตัวที่จะชี้นำในเรื่องของการตลาดก็ได้เพราะเนื่องจากว่ามะสังนี่ก็ก็หาไม่ยากในพื้นที่ในในแต่ละพื้นที่มันสามารถที่จะนำผลผลิตเหล่านั้นมาสร้างคุณค่าสร้างสร้างรายได้ให้กับเกษตรกรได้
ถ้างั้นเดี๋ยวเราไปดูการปลูกการดัดกันเลยดีไหมครับ
งั้นเราไปดูกันเลย
ครับเชิญครับ
ซึ่งเดี๋ยวขออนุญาตแนะนำรู้จักน้องทอมศรีสุขนะครับ
สวัสดีครับ พี่ทอมครับพี่ทอมปลูกไม้สังมะสังดัดนี้มานานหรือยังครับ
อ๋อเริ่มทำมายี่สิบกว่าปี
แล้วเป็นยังไงมายังไงครับถึงมาทำไม้สังดัดนี้ได้ครับ
ต่อมาจากพ่ออีกทีหนึ่งพ่อเป็นคนนำมาก่อน
พี่ทอมครับก่อนที่เราจะนำมะสังดัดมาดัดได้เนี่ยเราต้องมีวิธีการปลูกการดูแลรักษายังไงบ้างครับ
ครับเริ่มต้นจากเลยนะครับก็คือใช้เมล็ดเพาะก็ลงเพาะในถุงดำประมาณ ถุงดำเจ็ดนิ้วฮะถุงพับครึ่งแล้วก็ใช้แกบดำ
ครับ
หรือขี้ดินธรรมดานี่แหละครับเพาะ เพาะประมาณสองอาทิตย์ก็เริ่มงอกครับ กามันก็อายุประมาณสองเดือนแล้วก็แยกลงแปลงปลูก
ครับ
แยกลงแปลงปลูกห่างกันประมาณยี่สิบเซนนะครับปลูกประมาณหกเดือนหกเดือนก็จะได้ต้นขนาดนี้ครับเนี่ยพอต้นมันได้ขนาดที่เราจะใช้นะฮะเราก็ไปขุดแล้วก็มาใส่กระถางพักทิ้งไว้ ประมาณเดือนถึงสองเดือนฮะให้รากเขา เขาเดินใหม่อีกทีหนึ่งพอไม้เขาอยู่ตัวแล้วเราก็มาตัดแต่งกิ่งตัดแต่งกิ่งเสร็จแล้วก็ ตัดใบกับหนามเนี่ยตัดทิ้งให้หมดเลยครับหมดแล้วเราก็มาพันลวดเข้าลวดนะแต่เป็นลวดเคลือบนะที่ไม่ขึ้นสนิมง่ายครับผม
พี่ทอมครับหลังจากที่เราเข้าลวดเสร็จแล้วเนี่ยเราต้องทำยังไงต่อครับ
ต่อไปก็ถึงวิธีการดัดนะครับก็ต้องดัดให้เขาเป็นทรงไม้ดัดเริ่มจากดัดต้นก่อนนะครับ
นี่เราใช้เวลาในการดัดนี่นานไหมครับ
ต้นหนึ่งก็ประมาณนะครับสองนาทีนาทีกว่าๆแล้วแต่ต้นเล็กต้นใหญ่ฮะถ้าต้นเล็กก็ไม่ถึงนาที
เสร็จแล้วครับคุณผู้ชมเร็วมากๆเลยครับหลังจากที่เราดัดเสร็จแล้วครับพี่ทอม
ดัดเสร็จแล้วเราก็ นำไปวางไว้กลางแจ้งนะครับกลางแดดเลยครับแดดจัดแดด ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับแล้วก็รดยาเร่งรากอาทิตย์ละครั้งประมาณสามอาทิตย์ใบมันจะขึ้นเต็มนี่ครับ
อันนี้คือมะสังที่เราดัดแล้ว เราตกแต่งแล้วเรียบร้อยแล้วใช่ไหมครับถ้าเราจะต้องเปลี่ยนกระถางเนี่ยเราต้องมีเทคนิควิธีการพิเศษไหมครับ
ก็ไม่มีอะไรมากครับก็คือดินที่ใช้ก็คือต้องดินร่วนไม่อุ้มน้ำมากใช้ปุ๋ยออสโมโคสใส่ขี้วัวเพิ่มแต่ก่อนก็คือลงแต่เซรามิกอย่างเดียวทีนี้เราก็พัฒนาเห็นตอไม้เก่าๆก็ลองเอามาใส่ดูก็ตลาดก็ดีครับผมมันดูธรรมชาติแล้วก็แปลกตาดีครับ
ถ้าเกิดผมอยากจะซื้อไปปลูกที่บ้านบ้างเนี่ยมันมีวิธีการดูแลยังไงบ้างครับ
การดูแลก็ไม่ยากนะครับก็คือตัวตัวต้นมะสังเนี่ยเป็นไม้ที่ทน ทนมากแต่ก็คือปัญหาก็คือตัวมอสเขียวๆเนี่ย ถ้ามันไม่ได้แสงเลยมันก็จะตายภายในหนึ่งอาทิตย์
อืมครับ
ครับผมก็คือถ้าไปปลูกจริงๆก็คือตามชายคาบ้านหรือหน้าข้างหน้าต่างที่ได้แดดเช้าแดดบ่ายบ้าง ก็รดน้ำวันละครั้งธรรมดา
เราส่งไปขายที่ไหนบ้างครับพี่
อ๋อก็ตลาดหลักๆก็คือตลาดนัดจตุจักรกับตลาดโคกกวดที่โคราชนะครับแล้วก็ลูกค้าใหญ่ก็ชลบุรีอีกหนึ่งเจ้า
ราคาแพงไหมครับ
อ๋อราคาก็แตกต่างกันไปตามไซส์ไซส์ใหญ่ไซส์เล็กราคาปลีกราคาส่งครับผม
อ๋อ ครับ โอ้ดูดิครับ
ครับเป็นไงบ้างครับตอนนี้ทราบแล้วนะครับว่ามะสังนี่ปลูกยังไง
ทราบแล้วครับพี่แต่ว่าผมอยากรู้ว่าเราต้องดูแลพวกเรื่องของแมลงและศัตรูพืชตรงนี้ยังไงบ้างครับ
สิ่งที่ต้องระวังคือเรื่องของหนอนหนอนที่มากินใบเกษตรกรเนี่ยสามารถที่จะ หมั่นตรวจตราแล้วก็จับออกได้โดยไม่จำเป็นต้องใช้ยาใช้ยาฆ่าแมลงต่างๆโดยไม่จำเป็นต้องใช้
วันนี้ต้องขอบคุณพี่หอมและก็พี่ทอมมากนะครับขอบคุณครับ
ครับ
เกษตรสร้างงานในวันนี้ขอเสนอการปลูกไม้มะสังแล้วนำมาดัดสามารถปฏิบัติได้ตามนี้ค่ะนำเมล็ดของต้นมะสังปลูกลงดินหลังจากนั้นประมาณหกเดือนจึงย้ายนำมาปลูกในกระถางพักไว้ประมาณ หนึ่งถึงสอง เดือนเมื่อต้นมะสังสมบูรณ์แข็งแรงดีแล้วจึงนำมาตัดแต่งกิ่งแล้วนำมาดัดตามรูปทรงต่างๆด้วยลวดเคลือบกันสนิมเมื่อได้รูปทรงตามที่ต้องการแล้วนำไปไว้ที่กลางแจ้งรดน้ำวันละหนึ่งครั้งและให้สารเร่งรากสัปดาห์ละครั้งประมาณสามสัปดาห์ก็จะมีใบขึ้นมาตอนนี้แหละค่ะที่สามารถนำมาสังดัดมาจัดใส่ในกระถางที่สวยงามเพื่อจำหน่ายได้แล้วล่ะค่ะเห็นไหมคะเกษตรสร้างงานสร้างรายได้ให้กับพี่น้องเกษตรกรได้จริงๆค่ะ
รู้เพิ่มเติมเสริมคุณค่าเพื่อความก้าวหน้าของเกษตรกรไทยกรมส่งเสริม
ทุกเมล็ดพันธุ์ดี บ่มเพาะเป็นต้นกล้าที่ดี ตัดแต่งขยายพันธุ์ในรุ่นเยาว์ผลิดอกออกผลสู่สังคมเกษตรไทยให้ประเทศไทยเติบใหญ่เข้มแข็ง
การเป็นยุวเกษตรกรทำให้ผมฝึกฝนด้านการเกษตรด้วยการลงมือทำจริงครับ
ยุวเกษตรกรสอนให้ผมรู้จักทำงาน รู้จักคิด และนำความรู้ด้านการเกษตรมาใช้ในชีวิตจริงได้ครับ
ผมมีวันนี้ได้เพราะเริ่มต้นจากการเป็นยุวเกษตรกรครับ
มาเป็นยุวเกษตรกรกับเรานะคะ
ห้าสิบเจ็ด ปีเราสร้างยุวเกษตรกรที่ดีนับล้านคนให้เป็นเกษตรกรที่มีศักยภาพสู่สังคมเกษตรกรไทยอย่างยั่งยืนสนใจเข้าร่วมโครงการยุวเกษตรกรติดต่อสำนักงานเกษตรอำเภอสำนักงานเกษตรจังหวัดใกล้บ้านท่านกรมส่งเสริมการเกษตรพัฒนายุวเกษตรกรเพื่อสืบทอดอาชีพเกษตรไทย
รู้เพิ่มเติมเสริมคุณค่าเพื่อความก้าวหน้าของเกษตรกรไทยกรมส่งเสริม
สำหรับพี่น้องเกษตรกรชาวสวนมะพร้าวแล้วคงไม่มีอะไรสร้างความปวดหัวได้มากเท่ากับแมลงศัตรูมะพร้าวแล้วล่ะครับก็เพราะว่าแมลงเหล่านี้จะมาทำลายผลผลิตมะพร้าวของพี่น้องเกษตรกรโดยเฉพาะแมลงดำหนามมะพร้าวและหนอนหัวดำมะพร้าวที่เป็นที่รู้จักกันดีสำหรับพี่น้องเกษตรกรนั่นก็เป็นเพราะความเสียหายที่เกิดขึ้นทำให้ผลผลิตมะพร้าวลดลงกรมส่งเสริมการเกษตรมิตรแท้ของเกษตรกรใกล้ชิดกับพี่น้องเกษตรกรและทราบปัญหาที่เกิดขึ้นจึงได้ค้นคว้าหาวิธีการป้องกันกำจัดและควบคุมแมลงศัตรูมะพร้าวพร้อมกับน้อมนำปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงนั่นก็คือการควบคุมศัตรูมะพร้าวด้วยชีววิธีครับซึ่งจะมีวิธีการอย่างไรไปฟังรายละเอียดกับคนเกษตรวันนี้เลยครับ
นะคะเราจะมาพูดคุยกันถึงวิธีการควบคุมแมลงศัตรูมะพร้าวที่กรมส่งเสริมการเกษตรอยากจะแนะนำให้พี่น้องเกษตรกรหันมาใช้วิธีนี้นะคะตอนนี้เราได้รับเกียรติจากคุณเรวดีพรหมเกิดนักวิชาการเกษตรชำนาญการให้เกียรติมาร่วมพูดคุยกับเราค่ะสวัสดีค่ะพี่เรวดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ก่อนอื่นคงต้องให้ทำความเข้าใจแล้วก็ให้ความรู้กับพี่น้องเกษตรกรก่อนแล้วกันนะคะว่าไอ้แมลงศัตรูมะพร้าวที่ตอนนี้กำลังระบาดเนี่ยอันไหนที่มันเป็นปัญหาแล้วเกษตรกรเขาจะรู้ได้ยังไงคะว่าตอนนี้เนี่ยชนิดไหนที่กำลังระบาดอยู่ในสวนเขาค่ะ
ค่ะ ปัจจุบันนี้ก็คือว่าเอ่อหนอนหัวดำมะพร้าว
หนอนหัวดำมะพร้าวอันแรกค่ะ
นะคะ อ่าชนิดที่สองก็คือแมลงดำหนามมะพร้าว นะคะแล้วก็ชนิดที่สามก็คือด้วงแรดมะพร้าว
แมลงดำหนาม ค่ะ
จากลักษณะการทำลายของ แมลงมะพร้าวทั้งสามชนิดเนี่ยก็คือถ้าเราจะดูต้นมะพร้าวเนี่ยเราจะไม่ค่อยเห็นต้นเล็กแล้วเราจะเห็นแต่ต้นที่สูงสูงเพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็จะสังเกตจากลักษณะของสีที่ปรากฏอย่างเช่นถ้าเกิดว่ามีการทำลายเราก็จะเห็นเป็นสีน้ำตาลแต่ทีนี้ว่าเราจะแยกอย่างไรว่าอันไหนคือลักษณะของแมลงดำหนามมะพร้าวอะไรคือลักษณะของหนอนหัวดำมะพร้าวถ้าหนอนแมลงดำหนามมะพร้าวนะคะพฤติกรรมการกินเขาจะกินที่ใบอ่อนมะพร้าวคือทางที่ถูกกินเนี่ยเขาจะเริ่มคลี่ออกมาพอคลี่ออกมาเราก็จะเห็นเป็นสีน้ำตาล
ค่ะ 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 อืมค่ะ ค่ะ
แต้มๆตามทางสีเขียวนะคะนี่คือการสังเกตของแมลงดำหนามมะพร้าว
ค่ะ
ถ้าเป็นหนอนหัวดำมะพร้าวหนอนหัวดำมะพร้าวเขาจะกินจากทางที่เป็นสีเขียวก็คือทางใบแก่ข้างล่างขึ้นไปสู่ข้างบนต้นที่เรามาดูที่ด้วงแรดมะพร้าวนะคะด้วงแรดมะพร้าวเนี่ยเขาจะกินใบที่ยังไม่คลี่เหมือนกันแต่ว่าเขาจะกัดเจาะ
ค่ะ ด้วงแรด
แผลจะใหญ่จะเป็นรู ทีนี้ถ้าเกิดเกิดปะทะกับลมแรงๆทางอันนี้ก็จะพับหักลงมา
แนวทางที่กรมส่งเสริมการเกษตรเราวางไว้ให้พี่น้องเกษตรกรอยากจะให้หันมาใช้วิธีเนี้ยคืออะไรคะ
แนวทางที่เราให้เกษตรกรใช้ก็คือวันหนึ่งก็คือเราจะต้องหาเทคโนโลยี
ค่ะ
ที่มีความเหมาะสม
ค่ะ
นะคะเหมาะสมก็คือหนึ่งมีประสิทธิภาพในการกำจัดสูงสุด
ค่ะ
นะคะสองก็คือว่าเกษตรกรเนี่ยสามารถหาได้ง่าย
ค่ะ
หาได้ง่ายถึงหาวัสดุได้ง่าย ปฏิบัติได้ง่ายเรียนรู้ได้ นี่คือสิ่งที่เราเลือกเทคโนโลยีตรงนี้มา
ค่ะ
แล้วพอเราได้เทคโนโลยีตรงนี้มาปุ๊บเนี่ยเราก็มาสอนเกษตรกรให้ปฏิบัติอย่างเช่นในการควบคุมแมลงดำหนามมะพร้าวก็คือแตนเบียนอะซิโคเดสทีนี้ว่าที่เราเลือกแตนเบียนชนิดนี้คือหนึ่งเขาบินได้สูงสองเขามีขนาดเล็ก
ค่ะ คือสามารถที่จะแทรกเข้าไป
เข้าไปในตามใบ
ทำลายได้อืม
ใช่พอเข้าไปเสร็จแล้วเนี่ยเขาก็จะไปวางไข่ในนั้นทีนี้วิธีการผลิตก็จะง่าย
ค่ะ
ง่ายคือว่าเกษตรกรเนี่ยหาหนอนที่กำลังกินพืชผลของเขาอยู่เนี่ยเราเก็บหนอนอยู่บนต้นมาใส่กล่อง แล้วหนอนตัวนี้กินอะไรกินใบมะพร้าวใช่ไหมก็เอาไปตัดใบมะพร้าวมาให้มาให้หนอนใส่ในกล่องพร้อมกับหนอน
อืม ค่ะ
นะคะจากนั้นเราก็เอาแตนเบียน ที่จากหน่วยงานราชการที่กรมส่งเสริมการเกษตรผลิตเท่านั้นเองพอแตนออกก็จะวางไข่ในหนอนแล้วเกษตรกรก็จะได้แตนเบียนอะซิโคเดสรุ่นต่อไปของกรณีที่แมลงดำหนามมะพร้าวเราก็เลือกแตนเบียนอะซิโคเดสนะคะพอด้วงแรดมะพร้าวเราก็ใช้เชื้อราเขียวเมตาไลเซียมเกษตรกรก็ไม่ยากค่ะ
ค่ะ
นึกถึงพฤติกรรมของด้วงแรดที่เรากล่าวเมื่อกี้คือชอบวางไข่
อืม
ในเศษซากวัสดุกองปุ๋ยหมักหรือเศษซากพืช
ค่ะ
ใช่ไหมเราก็เอาเศษขยะเหล่านั้นแหละมากองรวมกันกองเสร็จเราต้องทำขอบเขตเพื่อที่จะเก็บไปทำลายได้ง่าย
ค่ะ
ขอบเขตก็คือว่าเอาทางมะพร้าวหรือต้นที่เราทิ้งเนี่ยมาตีเป็นทำเป็นขอบให้เขาเพื่อมีความหนาประมาณหนึ่งศอก
ค่ะ
แล้วเอาขยะต่างๆในสวนเนี่ยมาใส่ลงไปพร้อมกับปุ๋ยหมักหรือขี้เลื่อยนะคะผสมลงไปเสร็จแล้วเนี่ย
มาใส่ไว้อื ม
เราก็ราดน้ำให้ชุ่ม
ค่ะ
แล้วก็เอาเชื้อรา ที่หน่วยงานราชการกรมส่งเสริมการเกษตรผลิตนะคะไปให้ใส่ในกองนั้นก็คืออัตราหนึ่งกิโลนะคะต่อหนึ่งกองต่อหนึ่งไร่
ค่ะ
สำหรับอีกชนิดหนึ่งก็คือ หนอนหัวดำมะพร้าว
หนอนหัวดำมะพร้าวค่ะ
หนอนหัวดำมะพร้าวเนี่ยก็คือการใช้แตนเบียนไข่ทริโคแกรมมา แล้วถ้าเกิดไปตามสวนเนี่ยเราก็จะเห็นว่าเขาจะติดอยู่บนกระดาษสีแดงๆเราก็จะให้เขาติดประมาณสิบแผ่นต่อหนึ่งไร่ ในหนึ่งแผ่นนี่ก็จะประมาณ สองพัน ตัว
เกษตรกรให้การตอบรับในการนำชีววิธีไปป้องกันแล้วก็กำจัดแมลงศัตรูมะพร้าวยังไงบ้างคะ
พอเราเข้าไปเนี่ยเราเอาเทคโนโลยีไปใช้ไปบอกกล่าวให้เกิดการยอมรับเทคโนโลยีนี้ขึ้น นะคะแล้วเขาออกไปทำเราไม่ได้ทอดทิ้งปล่อยให้เขาไปนั่งทำหลังจากที่เรียน เราตามไปดูเขาที่บ้านค่ะ
นะคะวันนี้ขอบคุณพี่เรวดีพรหมเกิดมากๆนะคะที่ให้เกียรติมาร่วมพูดคุยกับเราขอบพระคุณนะคะ
ค่ะ
คุณผู้ชมคะนอกจากวิธีการต่างๆที่ได้กล่าวมาแล้วนะคะขณะนี้กรมส่งเสริมการเกษตรยังมีเทคโนโลยีจากมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ที่เป็นอีกหนึ่งทางเลือกสำหรับให้เกษตรกรสามารถนำมาใช้ในการควบคุมกำจัดหนอนหัวดำมะพร้าวค่ะนั่นคือการผลิตแตนเบียนหนอนบาคอนซึ่งมีอัตราการปล่อยที่เหมาะสมกับความเสียหายคือสองร้อยตัวต่อไร่ขั้นตอนการผลิตไม่ยุ่งยากค่ะโดยใช้หนอนของผีเสื้อข้าวสารที่ใช้ในการผลิตแตนเบียนไข่ทริโคแกรมมาที่กรมส่งเสริมการเกษตรได้ถ่ายทอดเทคโนโลยีนี้แก่เกษตรกรการผลิตแตนเบียนบาคอนเริ่มจากให้แตนเบียนบาคอนวางไข่ที่บริเวณผิวลำตัวหนอนของผีเสื้อข้าวสารใช้เวลาประมาณ เก้าถึงสิบสอง วันจะได้ตัวเต็มวัยแตนเบียนบาคอนรุ่นต่อไป ในขณะเดียวกันหนอนที่ถูกแตนเบียนดูดกินสารอาหารก็จะตายเราก็นำแตนเบียนบาคอนไปปลดปล่อยในธรรมชาติเพื่อให้เขากำจัดหนอนหัวดำมะพร้าวนอกจากนี้ยังมีการถ่ายทอดเทคโนโลยีเหล่านี้ให้กับบุตรหลานของเกษตรกรที่มาเรียนรู้และฝึกงานที่กรมส่งเสริมการเกษตรซึ่งบุคคลรุ่นใหม่เหล่านี้ก็จะเป็นกลไกสำคัญในการสานต่อการประยุกต์และนำเทคโนโลยีที่มีประโยชน์ในธรรมชาติมาควบคุมศัตรูพืชก่อให้เกิดความยั่งยืนที่มาจากความพอเพียงของการปฏิบัติของกลุ่มเกษตรกรในชุมชนค่ะ พักกันครู่เดียวค่ะช่วงหน้าติดตามเกษตรสร้างคนค่ะ
รู้เพิ่มเติมเสริมคุณค่าเพื่อความก้าวหน้าของเกษตรกรไทยกรมส่งเสริม
ทุกเมล็ดพันธุ์ดี บ่มเพาะเป็นต้นกล้าที่ดี ตัดแต่งขยายพันธุ์ในรุ่นเยาว์ผลิดอกออกผลสู่สังคมเกษตรไทยให้ประเทศไทยเติบใหญ่เข้มแข็ง
การเป็นยุวเกษตรกรทำให้ผมฝึกฝนด้านการเกษตรด้วยการลงมือทำจริงครับ
ยุวเกษตรกรสอนให้ผมรู้จักทำงาน รู้จักคิด และนำความรู้ด้านการเกษตรมาใช้ในชีวิตจริงได้ครับ
ผมมีวันนี้ได้เพราะเริ่มต้นจากการเป็นยุวเกษตรกรครับ
มาเป็นยุวเกษตรกรกับเรานะคะ
ห้าสิบเจ็ด ปี เราสร้างยุวเกษตรกรที่ดีนับล้านคนให้เป็นเกษตรกรที่มีศักยภาพสู่สังคมเกษตรกรไทยอย่างยั่งยืนสนใจเข้าร่วมโครงการยุวเกษตรกรติดต่อสำนักงานเกษตรอำเภอสำนักงานเกษตรจังหวัดใกล้บ้านท่านกรมส่งเสริมการเกษตรพัฒนายุวเกษตรกรเพื่อสืบทอดอาชีพเกษตรไทย
รู้เพิ่มเติมเสริมคุณค่าเพื่อความก้าวหน้าของเกษตรกรไทยกรมส่งเสริม
กลับมาพบกับเกษตรสร้างคนคนสร้างงานกันอีกครั้งนะครับ เรายังอยู่กันที่จังหวัดหนองบัวลำพูกับพี่วัชนีคนนี้ที่เดิมในสัปดาห์นี้เราจะมาดูกิจกรรมด้านการเกษตรของชาวโนนทันเกี่ยวกับแปลงเกษตรกรรมไร่นาสวนผสมจะเป็นอย่างไรตามพี่วัชนีไปกันได้เลย
สถานที่ตรงนี้เป็นสถานที่สำหรับเป็นศูนย์เรียนรู้ด้านการเกษตรอีกจุดหนึ่งนะคะ ซึ่งกรมส่งเสริมการเกษตรเราได้มาแนะนำให้มีความรู้เกี่ยวกับ ด้านอาชีพการเกษตรนะคะ ซึ่งก็มีกิจกรรมหลากหลายกิจกรรมค่ะ
แหล่งเรียนรู้ที่เกษตรกรสามารถจับต้องได้ศึกษาได้จริงปฏิบัติได้จริงนั้นก็ทำให้พี่น้องเกษตรกรเห็นประโยชน์และคุณค่าของการทำการเกษตรแบบไร่นาสวนผสมแล้วล่ะครับ
สำหรับตัวดิฉันเองนะคะที่ได้มาให้ความรู้เกี่ยวกับด้านการเกษตร เกี่ยวกับศูนย์เรียนรู้แห่งนี้นะคะ ก็จะเป็นด้านเกี่ยวกับ การดูแลไม้ผลไม้ยืนต้น การทำนาแบบใช้อินทรีย์ กิจกรรมทุกอย่างรวมอยู่เบ็ดเสร็จตรงนี้ เกษตรกรจะมีรายได้ตลอดปี
พืชพันธุ์ทางการเกษตรที่หลากหลายไม่ว่าจะเป็นข้าวผลไม้หรือว่าพืชผักต่างๆสำหรับที่นี่ไม่ต้องซื้อครับผลผลิตต่างๆมีอยู่ในสวนของเกษตรกรที่นี่ครบครันและเป็นตัวอย่างให้กับพี่น้องเกษตรกรข้างเคียงได้อีกด้วย
เกษตรตำบลเพิ่นก็มาให้ความรู้ว่าให้ความรู้แหน่เพิ่นก็มามาเฮ็ด อ่าซอยเหลือ ซั่น แนวใด ผมบ่รู้จักก็ไปหาเพิ่นครับ
หนึ่งในแรงผลักดันให้การทำงานของพี่วัชนีสามารถก้าวต่อไปได้ก็คือกำลังใจของพี่น้องเกษตรกรนั่นเองครับ
ค่ะตัวดิฉันเองนะคะ ที่เข้ามาเป็นนักส่งเสริมการเกษตรนี่ก็คือมีจิตมุ่งหมายที่อยากส่งเสริมให้เกษตรกร ช่วยเหลือตนเองได้นะคะ ฉะนั้น การให้ความรู้และการถ่ายทอดเทคโนโลยีต่างๆเกี่ยวกับ ทั้งใหม่และเก่านี้ให้กับเกษตรกรเป็นสิ่งสำคัญ ปัญหาอุปสรรคใดๆที่ถ้าทางเกษตรกรมีเราก็จะพยายามที่จะทุ่มเท ทั้งกายทั้งใจล่ะค่ะให้เกษตรกรเพื่อที่เขาจะได้รับความรู้ให้ดีที่สุด
พี่วัชนีปรีสมบูรณ์คนเกษตรของเกษตรกรคนนี้เป็นอีกคนหนึ่งที่ทำงานส่งเสริมการเกษตรให้กับพี่น้องเกษตรกรอย่างไม่รู้จักเหน็ดจักเหนื่อยเพื่อชีวิตและความเป็นอยู่ที่ดีรวมทั้งสามารถทำการเกษตรบนผืนดินของตัวเองได้อย่างยั่งยืนครับ กรมส่งเสริมการเกษตรมีคำแนะนำในการปฏิบัติเพื่อฟื้นฟูไม้ผลหลังน้ำลดมาฝากพี่น้องชาวเกษตรกรสวนผลไม้ครับหลังน้ำลดเกษตรกรต้องมีการจัดการดินให้ถูกต้องก่อนที่จะปลูกพืชอื่นทดแทนเพราะต้นไม้ที่ถูกน้ำท่วมมักจะอ่อนแอเนื่องจากรากขาดอากาศหายใจไม่สามารถดูดน้ำและธาตุอาหารไปเลี้ยงลำต้นอย่างสมบูรณ์ตามปกติได้ดังนั้นหลังน้ำลดเกษตรกรต้องรีบบำรุงรักษาไม้ผลให้เกิดรากใหม่และแตกใบอ่อนโดยเร็ว เฉลยสำหรับคำถามประจำวันที่สองพฤศจิกายน สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ ที่ถามว่าช่วงเกษตรสร้างงานเราพาคุณผู้ชมไปดูการแปรรูปน้ำมันมะพร้าวที่จังหวัดใดคำตอบก็คือ สมุทรสงครามครับ
คุณผู้ชมคะการป้องกันและกำจัดแมลงศัตรูมะพร้าวโดยการใช้วิธีทางธรรมชาติหรือว่าชีววิธีนี้นะคะถือว่ามีข้อดีมากมายค่ะทั้งการให้พี่น้องเกษตรกรนั้นสามารถลดการใช้สารเคมีได้แล้วก็ยังทำให้พี่น้องเกษตรกรลดต้นทุนการผลิตได้อีกด้วยค่ะแต่ว่าสิ่งที่สำคัญที่สุดก็คือพี่น้องเกษตรกรอย่านิ่งนอนใจนะคะจนถึงวันนี้พี่น้องเกษตรกรและกรมส่งเสริมการเกษตรรวมทั้งหน่วยงานต่างๆเรายังต้องช่วยกันเดินหน้าในการป้องกันแล้วก็กำจัดแมลงศัตรูมะพร้าวอย่างต่อไปแล้วก็ต้องทำแบบต่อเนื่องด้วยนะคะเพื่อให้การป้องกันและกำจัดแมลงศัตรูมะพร้าวนั้นได้ผลดีในระยะยาวค่ะซึ่งก็จะทำให้การประกอบอาชีพของพี่น้องเกษตรกรเป็นไปได้อย่างมั่นคงแล้วก็ยั่งยืนขึ้นค่ะทั้งหมดนี้คือเนื้อหาของรายการรู้เพิ่มเติมค่าเกษตรกับกรมส่งเสริมการเกษตรประจำสัปดาห์นี้นะคะคุณผู้ชมสามารถที่จะแนะนำและติดชมรายการได้ตามที่อยู่ที่ขึ้นด้านล่างนี้ค่ะหรือจะติดตามชมรายการย้อนหลังได้นะคะที่เว็บไซต์ของกลุ่มเผยแพร่และประชาสัมพันธ์กรมส่งเสริมการเกษตรค่ะวันนี้เวลาหมดแล้วนะคะสวัสดีค่ะ
มุ่งมั่นเรื่องบริการทีมงานของเราเป็นเลิศพวกเราเชื่อชูคุณธรรม เราคือผู้นำแห่งการเปลี่ยนแปลง เปลี่ยนทรัพย์สินในพื้นดินให้มีความหมาย เกษตรกรต้องสุขสบายพวกเราทั้งหลายคอยช่วยกันสร้างความเข้มแข็ง เกษตรกรอยู่ดีกินดี มีศักดิ์ศรีเป็นปูชนียบุคคล ประเทศไทยพ้นความยากจนเมื่อทุกๆคนเห็นคุณค่าเกษตรกร